สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับผมก็เป็นการเล่นการสดๆนะครับแล้วก็สอนกันสดโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับก็ครั้งนี้นะครับเปลี่ยนหน้าตาแบบนี้คือไม่ต้องแปลกใจนะครับอันนี้ก็เข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะเป็นปีอีกปีหนึ่งแล้วนะครับเป็นปีเสือแล้วนะครับก็ หลายๆคนนะคอมเมนต์มาในแชทนะครับผมแชทส่วนตัวนะครับว่า ดูไม่ค่อยมันเลยเหมือนแบบผมไปไล่ยำเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะครับอันนี้จริงๆแล้วผมอยากทำอันนี้มานานแล้วนะครับก็คือผมอ่ะจะเปิดวงล้อเลยนะครับผมว่าตาแรกผมจะได้อะไรบ้างนะครับทีนี้ผมก็จะมี1ก็คือตามใจก็คือผมจะเล่นอะไรก็ได้นะครับผม2กดผ่านให้เขา1ตานะครับก็คือเปิด กระดานมาปุ๊บผมกดผ่านให้เขา1ตาเลยนะครับ3ก็คือโจมตีตั้งแต่แรกก็คือเขาไม่ว่าเขาจะวางมุมไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็จะโจมตีเลยนะครับผมประมาณนั้นนะ แล้วก็กดผ่าน2ตานะครับก็เหมือนต่อ2เม็ดนะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเขาสามารถเดินตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เทนเงินนะครับเดินจุดกึ่งกลางเลยนะเดินจุดกลางแล้วก็เดิน5 4 2มุมนะครับมีคนหลายๆคนแบบค่อนข้างถามเหมือนกันนะว่า5 4เล่นยังไงนะครับแล้วก็เข้า3เข้า3 3แต่เม็ดแรกเลยทีเนี้ยประเด็นคือว่าถ้ามันไม่มีนั่นน่ะสิถ้ามันไม่มีนั่นน่ะผมก็จะเดิน3 3ของในมุมผมแล้วกันนะครับผมโอเค ครั้งนี้ผมจะ ได้อะไรนะครับมา ก่อนที่เพื่อนจะรับชมนะครับผมฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe ลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปลุ้นกันเลยดีกว่า แต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากได้ผ่านนะเล่นยากนะครับ รู้สึกเล่นยากเอ้ยอะไรเนี่ยกดผ่านตาเอ้ยโจมตีตั้งแต่เม็ดแรกโอเคครับผม โจมตีตั้งแต่เม็ดแรกนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมตัดภาพที่เกมเลยนะครับผม เอาละครับผมก็มาเจอกับ ผมเล่น AD Fist Stop นะครับ 2K ปะทะคนญี่ปุ่น 3K โจมตีแต่เม็ดแรกนะครับผม <laughs> เฉียดมากเลยนะเมื่อกี้เกือบกดผ่านหนึ่งตานะครับเขากระแทกมาใช่ไหมโอเค ก็ตั้งขึ้นก็เป็นโจสกินะครับ อันนี้ผมสามารถที่จะยืนได้เนาะ อาจจะเล่นอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆผมก็ชอบเข้าแบบนี้นะเล่น3-3ตรงนี้นะครับผม ให้มันดูแบบเล่นยากขึ้นนะเนาะ ตรงนี้ปุ๊บผมก็จะสามารถเล่นอย่างนี้ได้ทีนี้ผมจะเล่นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะเหมือนกับว่า2จุดแต่มันต่างกันตรงที่ว่าตรงนี้มันจะเป็นโจสกิเขาจะได้ตีก่อนนะครับ เขาตีเส้นต่ำใช่ไหม ถ้าตีเส้นต่ำเนี่ย เป็นผมไม่ค่อยได้อยากที่จะโจมตีนะจริงๆมันมีเม็ดนี้อยู่นะครับในการเล่น2 3โอ้โดนโจมตีละ เล่นนี้นี่ก็แคบไปเนาะ ถ้าผมถามทางเขาก่อนตุ๊ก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  ตรงนี้เขาแข็งแรงอยู่แล้วเนาะผมขอถามทางเขาก่อนแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่าเขาไปด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ถ้าเล่นนี้ผมก็จะยึดมุมเลยครับ มีเม็ดนี้ใช่ไหม มีเม็ดนี้เล่นนี่อะตึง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 อะดึง โอเคผมเล่นทะแยง มีเม็ดต่อใช่ไหม มีเม็ดต่อด้วยเล่นนี่ตึกตึกปิดนี่ โอเคผมเล่นทะแยง ก็นะ ทำให้แล้วเนาะดูแบบมันจะได้ดูเกมมันเล่นยากขึ้นนะครับผมก็หวังว่าแต่ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะไอ้นั่นได้นะครับ อยากให้ผมเพิ่มอะไรเข้าไปหรือว่าตัดอะไรออกไปนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับผมอันนี้ผมขอรอดก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ผมขอรอดก่อน แล้วตรงนี้ผมจะมีเม็ดอาจิตรงเนี้ยนะครับผมทีเนี้ยเขาน่าจะโจมตี ทีเนี้ยเขาเล่นช้อนล่างนะครับไม่จริงๆเราไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าช้อนล่างค่อนข้างแบนเนี่ยทีนี้ผมสามารถหนีออกไปได้แล้วนะครับตรงนี้ผมรอดแล้วเนาะถ้ารอดแล้วผมสามารถบุกได้นะครับเขาโจมตีใช่ไหมตรงนี้แข็งแรงถ้าเล่นนี่เราเล่นนี่หรอปุ๊บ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  งั้นผมโจมตีก่อนไม่อยากให้เขาได้ตรงนี้นะครับ โอเคเราขอขูดเชื่อมก่อน เขาไม่ให้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เราตายหรือเปล่า ถ้าเล่นนี่ใช่ไหม บุ้งเล่นนี่ปึ้งเราเล่นนี่ปึ้ง เขาเล่นนี่ปึ้งเราเล่นนี่ปึ้ง เล่นนี่ปึ้งปึ้ง เอ้ยรอดนะครับรอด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 อยู่ รอดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ กระโดดเลยครับไม่ รอดอยู่รอดอยู่ เพราะว่าถ้าสมมติเขาเล่นตรงนี้ใช่ไหม สมมติว่าเขาเล่นเม็ดนี้ใช่ไหมครับ เม็ดนี้ใช่ไหมครับผมจะเล่นนี่นะครับ เขาเล่นตรงนี้ผมก็จะปิดตรงนี้นะครับก็คือยังรอดอยู่นะครับ โอเคนี่ปุ๊บผมปิด โอเคแล้วผมจะสร้างเชฟทีเนี้ยผมอยากถ้าเล่นนี่เขาโดนตัดแน่ๆนะครับถ้าเล่นตรงนี้ประเด็นคือว่าผมจะเอาไหมกับตรงข้างนอกนะฮะ ถ้าเล่นตรงนี้ปุ๊บตัดตึ๊กๆผม เขามีตรงนี้อยู่นะเหมือนจะใหญ่มากนะครับเพราะงั้นผมอาจจะ เลือกข้างนอกแทนมากกว่านะครับ ไอหมากบางที2 เม็ด3 เม็ดเนี่ยเราสละได้ก็สละไปนะครับมันไม่ได้มีผลอะไรกับเกมสักเท่าไหร่นะครับนี่ผมก็ไปยืนเห็นไหมฮะก็ไปยืนแล้วเขาแข็งแรงเราก็ยืน นี่เราก็ตั้งขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเล่นนี่เขาแข็งแรงใช่ไหมเล่นนี่เขาอาจจะไม่นั่นรับถ้าเขารับออกมา2 3 4 5โอเคตรงนี้เขาแข็งแรงแล้วต่อให้ผมเล่นนี่เขาจะไม่รับมือใช่ไหมครับงั้นผมขอโจมตีเลยนะครับ ดีนะเมื่อกี้ถ้ากดผ่านหนึ่งตานี่ผมแบบ เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างกลัวมากเลยนะไอเรื่องผ่านหนึ่งตาเนี่ยนะ ฮะเขาเล่นแนบข้างบนนะครับ บริเวณจริงๆแล้วเม็ดเนี่ยมันจะใช้สำหรับตรงนี้นะครับอ่อนแออะไรเนี่ยหรือแบบไม่อยากให้เชื่อมกันนะ โอ้ อ่ะ เชื่อม เดี๋ยวผมขอเช็คเขาก่อนโอ้เขาเป็น3คิวไม่ค่อยเก่งนี่นะ ตัวนี้เขาแข็งแรงใช่ไหม ผมกำลังคิดอยู่ผมจะตั้งขึ้นดีไหมถ้าตั้งขึ้นโป๊ะอะโป๊ะอะโป๊ะอะโป๊ะ กลับเล่นเม็ดนี้ คือตรงเนี้ยเขาได้มาเขาก็สร้างโมโยไม่ได้อย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ข่าวกันอยู่นะครับ อ้าวถ้าเล่นอย่างนี้ผมไม่หนีแล้วนะครับถ้าหนีโดนเน็ตแน่นอนนะครับผมก็อัตลิเลย โอเคทีเนี้ย พอเขากินตรงนี้ได้แล้วประเด็นคือว่าพอเขากินแข็งแรงเนี่ยตรงนี้มีปัญหาหรือเปล่าเขาเล่นเข้า3-3ได้โป๊ะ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 มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องดูเราอาจจะเล่นอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ป้องกันด้วยสร้างเราให้ใหญ่ด้วยนะครับ เขามาลดอย่างนี้ผมว่าผมโจมตีได้ไหมอ่ะ ถ้าเล่นนี้เหรอโป๊ะ คือเขามาบุกอย่างเงี้ยแล้วเขาแข็งแรงเงี้ย ผมแบบ จะรับนะเพราะว่าจริงๆแล้ว คือเราไม่สามารถที่จะไปโจมตีก้อนนี้แล้วสร้างกำแพงแล้วมาโจมตี1เม็ดได้นะครับล้อมได้ นะครับผมก็เลยเล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้าผมเล่นนี่เขาหนีบแน่เลยนะครับจึ๊ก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  เชื่อมเชื่อม ฮะถ้าผมเล่นทะแยงนี้เล่นนี่แล้วผมต่อลง ถ้าผมปิดโดยที่ผมจะต้องเอาตรงนี้แข็งแรง1 2 3ฮะ กำลังคิดอยู่เลยผมเล่นนี่ดีไหมถ้าเขาปิดลงผมก็แค่ตั้งลงตรงนี้จึ๊ก แต่ว่ามันจะเสียเซนเต้นะเนี่ย ถ้าผมปิดตรงนี้เขาตามมาปั๊บ เชื่อม เอาไงดีอ่ะจริงๆมันก็ปิดตรงนี้ได้อะนะแล้วก็นั่นนะโอเค คือตรงนี้ผมก็อยากรักษาพื้นที่ตรงนี้เนาะเห็นไหมผมโดนแล้ว ผมเชื่อม โอ้ถ้าอย่างนี้ผมดีนะครับอันนี้เพราะว่าผมก็อยากให้รักษาตรงนี้แล้วก็ผมก็จะเอามันนี้ในการโจมตีนะฮะ ที่โจมตีมันมีสองแบบนะเล่นเม็ดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะสามารถช้อนล่างได้ใช่ไหม เนี่ยสมมติว่าผมเล่นตรงนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะมา เล่นลอดอย่างนี้ได้นะครับ เพราะงั้นผมอาจจะเล่นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยเขาเล่นตรงนี้ไปโป๊ะแล้วเราก็ยืนปุ๊บ ยืนอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ ขุดเชื่อมก่อนดูที่เขาเอาไง เม็ดนี้หรอ เม็ดนี้นะเขาน่าจะสกัดโอ้อย่างนี้ผมโอเคแล้วนะครับเล่นนี่แหละ จริงๆอ่ะเขาควรจะเล่นหนีออกไปเลยนะ เพื่อนๆและใครๆอ่ะพยายามเดินจากข้างนอกก่อนนะครับพยายามสร้างเชฟให้เราแข็งแรงก่อนอย่างนี้เราสามารถโจมตีต่อได้นะครับ อันนี้มีปัญหาแค่จุดเดียวคือตรงนี้เล่นหนีบตรงนี้ปุ๊บปุ๊บเชื่อมเล่นนี่เราก็หนีบตรงนี้ได้ถ้า เขาเล่นเม็ดนี้ใช่ไหมโป๊ะโป๊ะเราตรงนี้ได้อ่ะฮะ เนี่ยผมสามารถกดเขาได้อีกรอบหนึ่งเลยนะ กดได้ไหมอ่ะแต่ถ้าเล่นนี่เราสามารถล้อมได้ไหมอ่ะ <laughs> ได้ไหมอ่ะน่าจะไม่ น่าจะได้ไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเราปิดตรงนี้มันมีเรื่องของแผลตัดเกิดขึ้นชึบชึบ เราก็ยังไม่ได้แข็งแรงเนาะงั้นผมปักเสือก่อน ผมรู้สึกว่าตรงนี้ผมก็ยังไม่แข็งแรงเหมือนกันนะครับถ้าผมเล่นนี่ตัดออกมาเราผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไงนี่ผมก็โอเคแล้วนะครับนี่ผมก็ล้อมแล้ว แค่แล้วอย่างนี้มาแต้มผมโอเคแล้วนะ อันนี้ผมต่อเล่นกับ3คิวเนาะผมจะไม่มีโคมินะครับเพราะฉะนั้น นี่คิดหนึ่งนะ โอเคเขาเข้ามาบุกแล้ว ทีเนี้ย พื้นที่เราอ่ะค่อนข้างนี่อยู่เหมือนกันนะถ้าเล่นนี่เขากระโดดออกมาใช่ไหมแล้วมันไม่มีกลุ่มที่วีคที่เราจะสามารถตีได้อ่ะ ถ้าตีนี่อ๋อโป๊ะ มันก็ไม่ได้นะถ้าเราเล่นหนีออกมาปุ๊บ อันนี้คือการล้อมเลยนะอย่างน้อยเราก็ได้ข้างนอกนะครับแต่ว่าเขาทำลายไป1 2 3 4 5 6 7ประมาณ20 25นะครับ30เลยอ่ะให้30เลย อะไรเนี่ย ตรงนี้เขามีทะแยงเนาะถ้าผมเล่นตรงนี้ ปุ๊บเขามีเม็ดนี้ทะแยงตรงนี้อีก อ๋อ อ๋อ ได้หรือเปล่าเหอะ เล่นนี่โดนทะแยงเล่นนี่ ผมละเสี่ยวเลยมันมีเมนี้อยู่นะครับอันนี้ของก็ตั้งละ อ้าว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  อ่าฮะ ถ้าผมปิดตรงนี้ใช่ไหมเข้าตะลิออกมาปุ๊บตะลิออกมาปั๊บ ตัดตรงนี้ชึบชึบ แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วเราก็เล่นตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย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  ผมว่าได้อยู่นะเพราะว่าตรงนี้เราเป็นปากเสือ หนึ่งสอง เอ้ยได้อยู่ จริงๆอ่ะผมอยากจะต่อออกแล้วอยากจะต่อออกด้วยเมนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วพอเวลาเราสู้รบอ่ะนะครับ เราต้องดูเรื่องของสัญญาณดีตรงเนี้ยถ้าเมนเนี้ยเขาอาจจะมีเมนี้อยู่นะครับปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็ปิดตรงเนี้ยออกมาเนี่ยทีเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือตายเนี่ย นะครับแต่ลูกนี้ผมว่า ผมมีหมากตัดต่อนะครับมันก็เลย น่าจะเล่นได้นะครับน่าจะเล่นได้ ว่าโอเคนะอย่างนี้เขาโอเคนะไม่ได้แย่นะฮะไม่ได้แย่ เขาจะพยายามนั่นแหละนะครับเขาจะพยายามกินด้วยบันไดด้วยเมนี้เนาะ โอเคงั้นผมก็ขอเล่นนี่ก่อนละกัน โอเคแล้วผมก็อัตลิเมนี้ เขาพยายามจะเอากินก้อนนี้เนี่ยโดยการตัดนะครับ ผมก็เชื่อมดีครับเพราะว่าตรงนี้มันมีเรื่องของการตัดตรงนี้อยู่ เขาเล่นนี่ใช่ไหม เขาเล่นนี่ผมเชื่อมโอ้ เดี๋ยวนะอันนี้ผมทิมได้ไหมอ่ะถ้าผมทิมปุ๊บเขาตัดตรงนี้โป๊ะเราเชื่อมตรงนี้เป๊ะเขาเล่นตรงนี้ปะเราเล่นตรงนี้โป๊ะ 3 4ไม่ได้ครับก็ต้องเชื่อมก่อน โอ้โอเดี๋ยวนะ ชึบ อ่ะโอเคปิดลมหายใจก่อน ตอนนี้เหมือนเขาจะพยายามยิ่งเดินเขายิ่งลดลมหายใจนะอันนี้เขามีหมากทะแยงเนาะตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าผมเล่นนี่เขาจะทะแยงแน่นอนอัตลิตึกตึกปิดนี่ตึ๊บต่อลงเราเล่นนี่ ถ้าผมเล่นนี่ ถ้าตามเชฟอะเราเล่นเม็ดนี้นะครับถ้าเล่นนี่เขามีเม็ดตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บเราเล่น ทะแยงนี่นี่จึกจึกออกมา ผมละกลัวตรงนี้ใหญ่ไงตรงเนี้ย นะเวลาโจมตีตรงนี้ผมก็ปักเสือนะครับทีเนี้ยมันจะมีเม็ดนึงอ่ะถ้าเราเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมว่า เขาอาจจะรอโดยการให้ผมเล่นเนี้ยแล้วเขาจะตัดตรงนี้นะครับมันผมก็เล่นนี่เลย ไม่ช่วยนะครับไม่ช่วยให้เขาได้เดิน แล้วผมก็เล่น ขอแค่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็ตัดตรงนี้มาผมก็ว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ผมโอเคแล้ว เวลา เขาเข้ามาลดโครงสร้างเราอะนะครับเราต้องดูก่อนว่าเอ้ยถ้ามันไม่มีหมากที่เราสามารถที่จะโจมตีหรืออะไรที่มันสำคัญมากกว่านั้นน่ะเราก็ไม่ต้องไปเดินอะไรมันก็ได้นะครับ โอ้โออันนี้คืออะไร อันนี้ผมสามารถเบียด ตรงนี้ได้ตอนลงนะครับ อันนี้คืออะไรอัตตาลีเหรออัตตาลีตึกตึกแล้วก็ปิดนี่เหรอปุ๊บโอ้ไม่มีผลเกมอยู่แล้วนะครับ ไม่มีผลกับเกมผมเล่นเบียดตรงนี้เลยนี่ใหญ่มากนะครับในการโจมตีล้อมตรงนี้นะ มันมีผลในการล้อมอ่ะอันนี้มาเห็นไหม นี่ผมก็สามารถโจมตีได้ต่อไหมอ่ะขอดูกันนี้ โป๊ะแล้วเขาเล่นนี่ปะโป๊ะเราทะแยงปุ๊บ ปุ๊บเอ้ย โดนปะเนี่ย จริงๆอ่ะมันถ้าภาพมันไม่มีอะไรผมก็ <laughs> เล่นมินิได้โอ้ โอ้ตัดเลยเหรอ อุ้ยทำไมเขาโหดกันจังเลย ตัดเลยเหรอถ้าตัดเราเล่นนี่เราอัตลิจึกเราอัตลิจึกจึก งั้นผมเล่นนี่แล้วกัน ตรงเนี้ยผมละเสียวว่าลมหายใจผมอาจจะไม่พอนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องเสียมือมารับ เอาให้มันเคลียร์ก่อนที่มันผมไม่อยากอ่านเยอะ แต่จริงๆมันไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะเพราะว่าตรงนี้ผมมีกำแพงแล้วตรงนี้ผมสามารถ ปิดล้อมตรงนี้ได้2 3ผมมันไม่มีอะไรละก้อนตรงนี้ อ่าฮะเอ้ยอันนี้เหรอ ถ้าจึ๊ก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 ปุ๊บ ไม่มีอะไรนะผมปิดละ ผมกำลังคิดอยู่ว่า เขาอะจะมีเมนูหรือเปล่าเนี่ยนะเนี่ยเมนูหรือเปล่านะแต่มันเท่าที่ดูมันไม่มีอะไรนะฮะ เนี่ยไม่มีอะไรก็จะตัดเฉยๆนี่หรือว่ามี <laughs> เออหรือว่ามี นี่หรือว่ามีเนี่ย 1 2 3 4โอ้งั้นผมกินก่อนแล้วกันเคลียร์ <laughs> เคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวน้อยอย่างน้อยตรงนี้มันน่าจะช่วยกับบริเวณตรงนี้ไปในตัวด้วยในการเล่นนั้นโอ้ตัดเลยเหรอ ทำไมเขาตัดเลยอ่ะ ถ้าตัดเราเล่นตรงนี้โป๊ะชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ อ๋อเราผมเน็ตไม่ได้นี่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บ้าเน็ตได้ไม่ใช่หรอนี่ไง เนี่ยผมว่าผมเน็ตได้นะ เนี่ยผมว่าผมเน็ตได้นะทำไมเขาอ่านว่าเน็ตไม่ได้หรอ ว่าเขาเน็ตได้นะ เอ้ยเวนนี้ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะโอ้เขากินใช่ไหมครับ ก็อันนี้ผมขอเล่น end game เลยเนาะ มีต่อลงนะครับเซนเต้หรือเปล่าเพราะเขาเบียดโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ อ่าฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยเซนเต้แน่นอน แต่เมนนี้ผมกำลังยึดถ้าเขาปิดลงใช่ไหมผมเล่นนี่เขาเล่นนี่ มันมีผลไหมอ่ะตึกตึกตึก อาจจะมีผลนะเดี๋ยวขอต่อลงหน่อย โอ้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 ถ้าโอ้เดี๋ยวผมก่อนถ้าผมปิดอะโป๊ะถ้าผมปิดตรงนี้ เขาเชื่อม เราเล่นนี่ เดี๋ยวก่อนนะถ้าผมปิดตรงนี้ใช่ไหม เอ้ยแต่จริงๆผมเล่นตรงนี้ก็ไม่ได้เร็วเนาะก็ปิดตรงนี้เลยก็ไม่เร็วนะครับ โอ้ อีหยังเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรของเขาเนี่ย เขาจะ overplay เกินไปแล้วนะ <laughs> อ่าฮะ เดี๋ยวเบียดถ้าเบียดตรงนี้ใช่ไหมอาจจะเบียดเซนเต้ป่ะ โอเค เซนเต้แน่นอนนี้เซนเต้แน่นอนเชื่อม นี่เขาเชื่อมหรืออะไร เขาจะพยายามโจมตีก้อนนี้ผมนะแต่จริงๆแล้วมันน่าจะโจมตียากอยู่นะครับผมต่อลงก่อนเนี่ยห้องหนึ่งแล้ว โอเค อ่าฮะ โอเคนี่ก็เดี๋ยวต้องไปหาห้องแล้ว <laughs> ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ถ้าเล่นตรงนี้ปุ๊บมันมีผลกับตรงนี้ด้วยถ้าเล่นนี่ปุ๊บ นะคนเล่นนี่ปุ๊บ ปึ๊บ อ่ะนี่ละกันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีผลกับการเรื่องของเราไปกินตรงนี้นะนี่เขาพยายามจะไปโจมตีเรานะ แต่เวลาโจมตีอ่ะเพื่อนๆอย่าไปโจมตีแบบอย่างเงี้ยนะมันเขาเรียกอะไรนะมันประเจิดประเจ้อไปเวลาโจมตี ในหมากล้อมนะครับเราควรจะแบบ เดินแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ให้เขาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะอันนี้คือแบบ เขาพยายามจะ มากเกินไปจนเขาแบบ อันเนี้ยนะ เนี่ยผมต่อลง โป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเนี่ยต่อลง แล้วในอนาคตผมก็จะมีมากระแทกตรงนี้อีกอ่ะหนึ่ง เนี่ยแล้วผมก็กระแทก แล้วเดี๋ยวผมมีสามารถมีเม็ดอย่างเงี้ยนะ เม็ดอย่างเงี้ยปุ๊บเห็นไหมถ้าเขาจะกินเขาต้องเล่นนี่ใช่ไหมผมเล่นนี่เห็นไหม ก็ได้แล้วอันนี้ผมเขาน่าจะตายแล้วว่ะ ได้ตายแล้วเนี่ยดำตายละ เวลาจะ โจมตีหรือจะพิษฆ่าเขาอ่ะเสริมกำลังตัวเองก่อนไม่ใช่เงี้ยเนี่ย144 เมตรเนี่ยเขาเดินไปเขาใช้เวลาไป5 นาทีเองบ้าไปแล้ว เพื่อนๆเป็น ยังไม่ได้แข่งอะไรขนาดนั้นนะครับก็ พยายามอ่านนะคิดไปก่อนเลย จะแพ้จะชนะ ผลน่ะมันสำคัญเหรอ กับการที่เราพัฒนานะครับเรายังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าเอ้ยมองปั๊บเดียวแล้วอ่านขาดเลยอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามองปั๊บเดียวแล้วอ่านขาดเนี่ยเราก็ ควรจะต้องอย่างนั้นนะอันนี้ผมตัดละอันนี้เขาน่าจะตายละ ถ้ามองปั๊บเดียวอ่านขาดเนี่ยเราสามารถเล่นเกมไวได้นะครับแต่ว่าการอ่านปั๊บเดียวอ่านขาดเนี่ยมันจากการทำโจทย์เยอะๆนะ นะครับผมอันนี้ก็อย่างเงี้ยเขาตายละอย่างเงี้ยเขามัวแต่โจมตีเขาแบบไม่ได้เสริมกำลังตัวเองเลยอ่ะนะครับอันนี้กลายว่าอย่างนี้ไปไปมามาหมากเขาจะแย่นะ เนี่ยเห็นไหม ผมก็รอดแล้วเห็นไหม140 กว่าเม็ดอ่ะใช้เวลาไป5 นาทีอ่ะเป็นไปได้หรอ ถ้าเพื่อนอยากเก่งนะครับก็คิดด้วยนะครับผมว่ามันจะโฟกัสที่แข็งแรงกับอ่อนแอแค่นั้นเองนะครับนอกนั้น สบายๆแล้วนะครับผมอันนี้เขาเชื่อมไม่มีอะไรแล้วอันนี้ผมอัตลิได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องต่อลงแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างเสียว เห็นไหมครับตรงนี้เราก็รอดแล้วอ่ะนี่ก็ตาย ถือว่ายังรอดพ้นนะ <laughs> กับการที่เราอะไรนะ โจมตีมุมแต่เม็ดแรกนะครับผมจริงๆแล้วหมากมันก็มีอยู่แล้วล่ะการโจมตีมุมแต่เม็ดแรกอะเนาะ แต่ก็แบบทำให้ยากขึ้นแต่เพื่อนๆอยากให้ มันมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาใส่นะถ้าเป็นเม็ดที่ดีนะครับไม่ใช่แบบเม็ดแรกเส้นหนึ่งไม่ไหวนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับเพราะอย่างน้อยก็ให้เพื่อนๆแบบมีได้ความรู้กันบ้างนะฮะ แต่ถ้ากดผ่าน2ตาเนี่ยผมว่าผมเล่นยากมากเลยนะ โอ้ เขาพยายามจะกินน่ะนะแต่ว่ามันไม่ได้แล้วว่ะ เนี่ย อะไร อัตลิเหรอจึงจึง อ่ะอัตลิ อ่ะเชื่อม ดูซิเขาจะเล่นอะไร โอ้ยอันนี้ผมก็ไปรอดแล้วครับ โอเคนี่ผมก็รอดแล้วก่อน พอก้อนนี้รอดปุ๊บ ผมก็เอาก้อนนี้ต่อ เวลาตอนเนี้ยมันขึ้นสู่เรื่องของ end game แล้วนะ ก็ดูว่าอันไหน เดลเซนเต้ก็เดินก่อนนะครับอะไรที่มันเป็นดีเวอร์เซนเต้ก็เดินก่อนนะครับ อันนี้ โอ้ โอ้โอ้เฮ้ย ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยมันจะได้ปะเนี่ย ถ้าผมอัตริจึกจึกเขาปิดนี่แล้วเราติดนี่ แล้วเราทะแยงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผมจะมีเม็ดทะแยงอยู่ โอเคผมเล่นนี่อัตลิ โอเคแล้วผมก็จะทะแยงนะครับไอ้หมากทะแยงเนี่ยใช้บ่อยมากนะครับหลังๆนี้มาแบบ มันเป็นเชฟที่แข็งแรงมากๆนะครับผม นี่อันเนี้ยผมว่าเขาน่าตายแล้ว ไม่ว่าเดินไหนก็จะตายเล่นนี่มาผมจะหยอดตรงนี้แล้วกินแล้วก็กินแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เขาคิดว่าเขาเล่นได้แต่จริงๆแล้วผมหยอดได้ครับ แล้วก็ตะลิ แล้วก็กินเป็นนี้ เขาคิดว่าลมหายใจเขาไม่พอไงแต่จริงๆเห็นไหมมันมาจากการทำโจทย์ยอมแพ้แล้วนะครับผม ก็ เวลาจะบุกอะไรเนี่ยจริงๆนะ
대국 신청이 왔습니 다.
เขาใหญ่อะไม่ต้องไปกลัวเขาใหญ่นะครับผม เราเสริมกำลังก่อนนะครับ
대국 신청 이 왔습니다.
พยายามหาเดนแต้มอะไรเงี้ยเยอะๆไว้นะฮะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจของเรานะครับและใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ